ผู้ชายแพ้ทางผู้หญิงด้วย 2 สิ่งนี้ เป็นไงบ้าง ตอนนี้หลายคนมาฟังคลิปของผมแล้วเริ่มเอาไปใช้ชีวิตดีขึ้น ชีวิตมีความสุขนะครับหรือว่าจีบผู้ชายก็ติดมากขึ้น แต่วันนี้ผมจะมาบอกอีก 2 สิ่งที่เจ๋งมากที่สำคัญมาก ถ้าเกิดคุณรู้และนำไปใช้ คุณคือผู้หญิง 1 คนที่มีเสน่ห์ที่น่าสนใจน่าติดตาม ผู้ชายบางคนอาจจะตามคุณติดหนึบเลย นั่นก็คือข้อหนึ่งผู้หญิงที่เก่งแต่ ฟังดีๆนะครับ ไม่ใช่เก่งอย่างเดียว ต้องเป็นผู้หญิงที่เก่งแต่แอบไม่เก่งหลายคนเริ่มสงสัยใช่ไหมเอ้าตกลงชอบคนเก่งหรือคนไม่เก่ง พูดง่ายๆเลยนะ ก็คือเป็นคนเก่งที่รู้จักว่าตอนไหนเราควรจะเก่ง ตอนไหนเราควรจะเก็บเอาไว้ ทั้งที่รู้แหละว่าเราเก่งกว่าเขาในด้านนั้น แต่เราเก็บเอาไว้ เขาจะรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนเก่งนะ แต่ในบางเรื่องเนี่ยที่ผู้ชายทำผู้หญิงกลับกลายเป็นแกล้งไม่เก่งในสิ่งนั้นได้ คือผมเข้าใจแหละคนเราเก่งมันก็คือเก่งอะเนาะ แต่เราอยู่ในสังคมเรามีคู่ชีวิต ดังนั้นเนี่ยเราต้องรู้จักอ่อนโยนบ้างถูกไหมครับ ยกตัวอย่างเช่น เอาง่ายๆเลยใกล้ตัวเปลี่ยนหลอดไฟอย่างเงี้ย ผมเคยเจอประสบการณ์นี้เยอะทั้งเพื่อนทั้งคนที่เคยรู้จักมาเนี่ย รู้เลยว่าบางคนผู้หญิงบางคนเนี่ยทำได้หมด ทำเองได้หมด ซ่อมเองได้หมด แต่ผู้ชายบางคนเนี่ยเขาไม่เคยทำมาก่อน แล้วพอวันนึงเขาก็อยากจะทำเพื่อแฟนเขาเพื่อแบบเขาเรียกว่าโชว์สาวนิดๆอ่ะพอหลอดไฟเสียใช่ไหมแทนที่ผู้หญิงอ่ะปกติเฮ้ยฉันเปลี่ยนเองปุ๊บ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 เปลี่ยนให้เพื่อนปุ๊บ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 แต่ว่าพอมีแฟนหรือว่ามีผู้ชายเข้ามาในชีวิต เขาอาจจะแกล้งที่จะบอกแฟนว่าโอ๊ยเปลี่ยนหน่อยสิเคยเปลี่ยนแล้วมันมีปัญหา ผู้ชายก็บอกฉันจะต้องเป็นผู้ชายเป็นผู้นำแล้วก็ผู้ชายก็เริ่มเปลี่ยนผู้หญิงก็เป็นลูกมือช่วยเขาตรงไหนที่เขาพลาดเราอาจจะบอกว่าเอ๊ะตรงนี้หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ไปชี้สั่งนะดังนั้นเนี่ยคุณจะดูมีเสน่ห์และเหมือนเราทำให้เขาภูมิใจในสิ่งที่เขาเป็นด้วยหลังจากที่คุณเก่งแต่แอบไม่เก่งไปแล้วก็มาสู่ข้อที่2นี่สำคัญมากนะครับถ้าผู้หญิงคนไหนที่สามารถจะทำข้อนี้ได้คุณจะเป็นคนที่ ผู้ชายคนนั้นหรือแฟนคุณน่ะจะอยากเดินตามคุณเรื่อยๆแทบจะเหมือนกับเขาจีบคุณตลอดเลยอ่ะนั่นก็คือคุณจะต้องเป็นคนที่ยากเข้าไว้คุณสังเกตไหมหลายหลายคู่ไปสังเกตหรือว่าตัวคุณเองเคยเป็นไหมที่แบบ มีแฟนมีผู้ชายมาจีบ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 ผู้ชายก็จะจีบแบบเพื่อที่จะเอาชนะใจให้ได้ใช่ไหมตอนแรกผู้หญิงก็จะโอ้เฉยๆอะ บางคนก็อาจจะชอบแต่ก็เฉยๆยังไม่ได้จริงจังสุดท้ายแล้วตกลงปลงใจว่าจะเป็นแฟนกับคนนี้แหละเป็นแฟนกับผู้ชายคนนี้แหละ ก็เริ่มคบกันแล้วก็ยอมเขาทุกอย่างเพราะว่ารักเขาไงครับก็ไม่ได้ผิดนะแต่ว่าสิ่งนั้นแหละเป็นสิ่งที่ทำให้เฮ้ยทำไมผู้ชายเหมือนจีบตอนแรกเหมือนทำทุกอย่างทุ่มเททุกอย่างพอจีบติดแล้วทำไมผู้ชายเหมือน drop ลงหรือว่าเท่าเดิมถ้าเกิดคุณใช้ข้อนี้คือคุณยากเข้าไว้ตั้งแต่แรกและพอคบไปแล้วก็ยังมีอะไรที่ยากอยู่บางอย่าง คือเขาเรียกว่าแอบเล่นตัวนะครับอะไรประมาณนั้นน่ะถ้าเกิดคุณยังมีความยากยังแต่งตัวมิดชิดพอแต่งงานไปแล้วอาจจะเปลี่ยนแปลงบ้างแต่ว่าก็ยังแต่งตัวมิดชิดอยู่แม้กระทั่งคู่ของคุณเองก็ตามนี่คือเทคนิคที่อาจจะต้องลงลึกไปเรื่อยๆนะครับผมจะมาพูดในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันเพราะว่าความมีเสน่ห์นั้นไม่ใช่จบแค่การที่ให้คนคนหนึ่งมาชอบคุณมันจะดีกว่าไหมถ้าชีวิตคู่ทั้งชีวิตของคุณดีขึ้นเรื่อยๆและอย่างน้อยๆก็คงอยู่คงที่และความรักไม่เปลี่ยนแปลงครับ